บางสิ่งบางอย่าง ถึงกาลเวลามันก็ต้องเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ สิ่งเก่าไปสิ่งใหม่มา นี่ <laughs> คุณสามีเอาใจเมีย อยากให้เมียสำบายใจขึ้นเร็วๆว่าซั่น อ่า ซื้อโต๊ะสตูเขาเรียกว่าสตูนั่งเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย สตูนั่งอยู่กับอันบาร์ บาร์เหล้าของยายอิง บาร์เครื่องดื่ม <laughs> ก็เลยสั่งซื้อมาสองตัวก่อนว่าปะเทียเธอบ่บ่มัก แต่ก็เป็นสไตล์ที่พี่อิงนะเคยบอกให้สามีพี่อิงนะซื้อมาตั้งแต่โดนแล้วค่ะ เนี่ยพี่อิงบัดที่นี้พอมาฮอดบ้าน เพิ่นได้ว่าอิงอิงว่าซั่นเข้ามาดูเข้ามาดูอันนี้ว่าซั่นว่า เมียก็มัวแต่จ่มเรื่องบ้านรก <laughs> บ้านพี่อิงรกรกพี่น้องเอ้ยใช้เวลาสองมื้อเฮ็ดหนึ่งวันที่มาถึงทำห้องทำความสะอาดอันห้องนั่งเล่นก่อนคือห้องนี่ละถึงขนลูกถึงอันอยากยงอยากใหญ่เนาะเพราะว่าสามีพี่อิงนะเพิ่นเป็นคนที่ทำความสะอาดบ้านไม่เป็นเฮาก็บ่ว่าเขาดอกเพราะว่าเพิ่นอยู่กับอันเขาเรียกว่าอยู่กับความเป็นโสดของแกน่ะนานมาก แล้วก็จ้างแต่คนอื่นทำไงเพิ่นก็บอกว่ารออันรอเธอมาทำว่าซั่นว่าฉันทำแล้วไม่ถูกใจเธอว่าซั่นแต่ฉันมีอะไรที่ถูกใจเธอน่ะไว้อยู่อย่างหนึ่งนะฝนะบ่แม่นอย่างเดียวดอกค่ะ เพิ่นซื้อผลหมากรากไม้สตงบอลโลสตรอเบอรี่อันใดมาไว้ให้ยายก็ดูแลน้องหมาไว้ให้อย่างดี เนี่ยก็อันมันทาแสงแดดนิดนึงนะพี่พี่อิงว่า เนี่ยค่ะ สวยบัดที่นี้อันเก่านี่จะเปลี่ยนก็คือ อันนี้มันใช้มานานแล้วค่ะ เนี่ย แต่ว่ายังสภาพดีอยู่นะ แต่ว่าพี่อิงจะใครอยากได้เนาะเนี่ยมันมีอยู่สองตัว ถ้าใครอยากได้ พี่อิงยกให้เลยนะคะเนี่ยสตูตรงเนี้ยใหม่ๆอยู่นะคะ เพราะว่าพี่อิงเพิ่งซื้อมาใหม่ๆอ่ามีมีแบบนี้สองตัวเด้อนะคะอ่าถ้าใครอยากได้ยกมือมาเลยนะ มาเอาเลยนะที่บ้านพี่อิงเนี่ยใครอยากได้มาเลยมาเอาเลย ใหม่กริบค่ะยังใหม่กริบอยู่ แต่ว่าพี่อิงอยากเปลี่ยนสไตล์มันละนะคะ ให้มัน matching กับอันนี้ ให้มัน matching กับบาร์แล้วพี่อิงก็จะซื้อแบบเนี้ยลักษณะนี้แหละค่ะ อันเอาไปไว้ในห้องครัวอีกห้าตัวนะคะ พี่อิงจะซื้ออีกห้าตัวห้าตัวก็คือไว้ในห้องครัวสี่ตัว แล้วก็เอามาไว้ตรงเคาน์เตอร์บาร์ของคุณจวดนะอีก หนึ่งตัวก็ สั่งไปแล้วค่ะ สั่งไปแล้วคล้ายคล้ายกันนี่แหละแต่สี สีอาจจะอ่อนกว่านี้นิดนึงนะคะ ที่จะเอาไปไว้ในครัวนะ แต่ว่าสองตัวที่เป็น หนังนะคะ พี่อิงยกให้นะ ใครอยากได้มาเอาเลย เอาที่บ้านพี่อิงนะ ถ้าใครมีสตู อ่าสองตัวนะคะ มีสองตัว เพราะว่าอีก อีกห้าตัวนั่นมันเก่าแล้ว นะคะ ไอ้สองตัวนี่ยังใหม่อยู่ อันนี้พี่อิงซื้อมาเพราะพี่อิงอยากได้สไตล์นี้ มันทำความสะอาดง่ายตรงที่ว่า พื้นไอ้วงกลมมันนะคะ เห็นบ่เป็นเป็นร้อยอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะ พี่อิงต้องทำพื้นใหม่ อยากจะทำอยากจะขัดพื้นใหม่ค่ะ ปีนี้รอดูก่อน ว่าจะได้ทำไหมทำสิ่งใหม่ๆ เอาสิ่งเก่าๆออกไป หาสิ่งใหม่ๆทำค่ะ สิ่งไหนที่มัน รกอยู่ในใจ เหมือนที่แม่พี่อิงบอกนั่นแหละ อย่าอยู่กับความโกรธ เพราะว่าความโกรธมันทำให้เราขุ่นมัว จิตใจเราขุ่นมัว บางสิ่งบางอย่างอันใดมันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะ แม้แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเนี่ย เราก็อย่าเอามาเป็น ความขุ่นมัว ให้กับจิตใจเฮาว่าซั่นแม่พี่บอก แม่พี่บอกตั้งแต่มื้อแรก หลังจากที่พี่กลับมาจาก สภาพตึกถล่มแล้วมาเจออะไรหลายๆอย่างที่ พี่อิงบ่คิดว่าที่เจอก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้าที่พี่อิงสิไปกินข้าวกับเพื่อน พี่อิงก็เจออะไรที่ไม่คิดว่าจะเจอก็เลย อ่าปล่อยวางค่ะสัจธรรมของชีวิตความแน่นอนคือความไม่แน่นอนความใช่ คิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่บางบางสิ่งบางอย่างอย่าเอามา อันทำร้ายจิตใจของเจ้าของเนาะอันนี้แหละคือแม่พี่อิงสอน วันนี้ก็เลยมาเจอ สิ่งที่พี่ได้พี่อิงได้ก็คือ เปลี่ยนแปลง อะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนี่แหละค่ะบางครั้ง บางสิ่งบางอย่างอันใดตัดได้ก็ตัดพี่น้อง ก็ให้เจ้าของมีความสุข อ่า เว้าเตือนเจ้าของเด้อนี่บ่ได้เตือนผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเอาความสุขเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะ ส่งคลิปไปนำเนาะพี่น้องเนาะ